มาครับสวัสดีครับอยู่ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ อ้าวพ่อใหญ่เงินครับ 4HK ตัวแรงเรา ลาโลกไปแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับแต่ว่าช่างสันนิษฐานออกมาแล้ว เปิดอ่างดูครับข้อเหวี่ยงไปเยี่ยมบ้านใหม่ครับชาร์ปล่อน เต็มท้องอ่างเลยครับ ช่างกำลังจะลื้อลงครับแล้วมาวิเคราะห์กันว่าเป็นอะไรครับแต่ว่าหลักๆเลยก็คือตัวนี้ครับผม ชุดบนไม่ทำงานครับ เฟียงกระเหลี่ยง ชุดเฟียงกระเหลี่ยงครับ ชุดเฟียงกระเหลี่ยงวาล์ว ขาดครับ สดๆร้อนๆเลย นะครับขาดอย่างนี้นะสตาร์ทขึ้นรถไม่ติดครับอาการรถไม่ติด แต่ว่าทีนี้ พากันดูเช็คดูข้างบนมันไม่ทำงานครับ ดูผลงาน พ่อใหญ่เงินครับรอบเครื่อง 8,000 ครับ รถธรรมดาทำไม่ได้ครับต้องเป็นรถแต่งเท่านั้นครับรอบเครื่อง 8,000 สาเหตุหลักๆก็คืออินเตอร์หลุดครับผมอินเตอร์หลุดรถสตาร์ทไม่ติด ตอนเช้าว่าล้างรถครับผม แล้วรถสตาร์ทไม่ติดเพราะว่า ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ ทีนี้เปิดฝาข้างบนดู ชุดบนไม่ทำงานเฉยเลย เรียบร้อยครับรื้อลงไปถึงกระเหลี่ยงชุดกระเหลี่ยงครับ
ไปว่ะ
ป่าครับ
ไปนะครับเราเบี้ยว
ต่อเลยครับ นะครับ พ่อใหญ่เงินครับ 4HK ตัวแรงเราลด content ครับเรียบร้อยไปแล้ว
คิวแรกนี่มั้งคิวแรกก็มุด
ลด content ครับ สาเหตุคือท่ออินเตอร์หลุดครับ หลักๆแต่ว่าทีนี้สตาร์ทไม่ติดครับมายกหัวดูอะไรไม่รู้พังไปหมดเลย คนเล่นรถไม่เซียนขนาดไหนครับแต่ว่าก็พอไปได้ครับ คนขับรถนะครับไม่ใช่คนดูรถดูดิ เศษมาเยอะเลยครับผมอย่างนี้เลยนะ มีขี้ฝุ่นไหมดูดิโอ้โห เรียบร้อยไม่ต้องสืบเลยครับนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องสืบเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ไง โอ้โห เรียบร้อยไปเงินเจ้า
เนี่ย
ขี้ดินเขาบักหลายเลยลูกพี่ เพิ่งเนี่ย
บดมาบ่
โอ้ที่นั่นนะ
เข้าอินเตอร์นี่ไหมนี่ไหมลูกเบิ้งว้าวดินเหรียญนี่ไหม นี่ไหม ดินเขาบักหลายเลย
มีทอดนี่ทอดที่หนึ่งมันหลุดบอกว่า
ท่ออินเตอร์มันหลุด
ทออินเตอร์หลุดข้างหนึ่ง สัตว์
ท่อ บอกรัดบดี
ตั้งเครื่องมันขาด
อ๋อ
ตั้งเครื่องขาดจะสองข้างเลยมึงเงี้ย
แท่นเชื่องขาด
ท่ออินเตอร์ให้หลุด
โอ้แท่นเชื่องมันขาดครับ
คนขับไม่รู้ครับ
ทั้งสองข้างเลย
คนขับยกหัวไม่ได้ครับคนขับยกหัวขึ้นไม่ได้คุยคนเดียว
เพราะอย่างเงี้ยเราเป็นคนน้อยครับเราเป็นคนผสมเต็มร้อยบันไดครับแล้วได้ยกหัวบันได
บักข้างไม่
เอาน้อยก็น้อยก็โตเด้อใจบ่น้อยนะบื้อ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  สุดเสียงอะอยากจะบอกอยู่ แท่นเครื่องขาดครับอินเตอร์หลุด แต่ว่ากินฝุ่นไปเยอะพอสมควรครับดูจากอาการแล้วนี่ โอ้โหเพลงเงินเจ้า
แล้วเฮียเป่ากล่องเลยแล้ว
กินฝุ่นไปหลายเลยครับรถนะ นี่แหมมันกินหลายโพดฝุ่น พูดนะโอ้โห
พักบ่
บักคักได้ล่ะ
บดเบาไหม
โอ้ยมันก็มากๆกันเนาะมึงเนี่ย ยังโจงยังพอ
เล่นเฟือยตัวนี้
โอ้ย
เฟือยตอนนี้ให้ได้น็อตตัวนี้ขาด
ขีดิบเนี้ยนั่นหลายบ่ในฝาว่าวหลายบ่
บ่เขาเนี่ย
บ่เขาฝาว่าวบ่
มันเข้าไปว้าว
เราไม่ห้องพอใหม่เลย
มันจะไปกดวาล์วให้เราอัตโนมัติไง
เอาคือบ่กรอกทีวีโก้เจ้าบ่อยากบดบ่ เงียบเงียบ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูอาการอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวยังไงค่อยดูกันอีกครั้งหนึ่งจ้างกำลังรื้อครับมาดูว่าอะไรพังบ้างครับ ถ้าไปจริงๆน่าจะได้ยกเครื่องครับแต่ว่าคุยกันอยู่ จะว่ายังไงกันโอเคครับรู้เรื่อง สวัสดีครับมา CSK เราหลังจากวิเคราะห์แล้วครับ หลังจากวิเคราะห์แล้ว นี่คือผลงาน ปอกแตกครับ แตกครับ เรียบร้อยช่างวีจับด้วยช่างวีครับมือก็ดำครับช่างหัวมัน ครับ ไอ้ถอดออกทุกปอกแล้วพี่นี่
สี่กว่า
ทุกปอกแล้วมันบ่ โอ้โห CSK ครับไส้ครับไส้ทะลัก เรียบร้อยไปครับฝาอยู่ดีครับใครสนใจอะไรก็สะกิดมาครับ
ดูของใหม่เขาครับผมดิ
CHK มีของทุกอย่างครับปั๊มลมก็มีอะไรก็มีไปหมดครับ
อะไรเอาอะไรเป็นอะไร
นี่เครื่องใหม่เรา ช่างบอกว่าไม่มีผิดหวังครับเครื่องลูกนี้นี่ แรงดีไม่มีตกครับรอบเครื่อง 8,000 นี่ใช้ได้สบายครับ
อยู่คนขับ ว่าอยู่คนขับครับผม
แต่เก่าเขาใช้รอบเครื่องแค่ 3,000 4,000 ตัวเองใช้ 8,000 ครับตึงๆเลย มาเครื่องเข้ามาแล้วครับ รถ content เราไปเงินเจ้ามาเบิ่งเครื่องเจ้าเด้อนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่สดๆ
นอนเผาแล้วตีที่บอกที่
เลยวันนั้นเฝ้าไว้แล้วเสียได้นี่เครื่องนี่มาอยู่ในรถนี่ เหงาเลยเจ้าเอามาดูตอนประกอบเสร็จครับ เครื่องจะเป็นยังไงแต่ช่างว่าสมบูรณ์มากนะเครื่อง แต่ว่าอุปกรณ์ส่วนมากอยู่ครบนะครับ ปั๊มลงปั๊มลม ชุดปั๊ม ครบทุกอย่างครับ
อะไรฮ่าจะซื้อ
ก็จะมีสิ่งที่จะไม่มีก็คือมีเทอร์โบลูกหนึ่ง อย่างเดียว พวกฝาอะไรก็อยู่ครบ หม้อน้ำอินเตอร์แต่อินเตอร์ไม่ได้มานะครับ
เดี๋ยวที่สองเห็นบ่นี่
เดี๋ยวที่สองอยู่ดิ
ไปใส่บ่
จัดไปครับดูเรื่อง
นี้ใส่อยู่ดิ
ประกอบโดยช่างวีขี้ขาดากครับ
ขี้ข้าหลาดเลยห้าม ขี้ว่าข้าหลาดเนี่ยขี้